สวัสดีครับ เจมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพร้อมกับของที่ โอ้โห เรียกได้ว่าแบบถามกันมาเยอะแยะมากมายซะเหลือเกินนะครับ เพราะว่า ก็เป็นกางเกงที่น่าจะได้เห็นในการแข่ง Free Fire Pro League รอบ final นะครับ ก็โอ้ยใส่กันให้ลืมให้ล่ำโอ้โหขนาดนั้นนะครับ สำหรับกางเกงปีกนกขาวดำนะครับ บางคนจะอาจจะเรียกปีกนกขาวก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าพี่เรียกปีกนกขาวเหมือนกันก็ได้วะสั้นดีนะครับ ตอนนี้เจ๊ขาวดำยาวไปหน่อยนะครับ ปีกนกขาวมาแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกางเกงปีกนกนะครับ ที่ต้องบอกว่า โอ้ ดังทุกสีนะครับ ออกมาสีแรกเป็นสีฟ้าก็ดัง ออกมาสีที่สองเป็นสีแดงก็ดัง ออกมาเป็นสีที่สามสีขาวดำนี้ต้องบอกว่ายังไงก็ดังนะครับ เพราะว่าอะไร สีขาวดำเนี่ยยิ่งเป็นสีที่สามารถเอาไปแบบ mix and match หรือว่าไปใส่กับชุดอื่นๆได้ง่ายกว่าสีอื่นนะครับ สีฟ้าบางทีมันอาจจะไปใส่ยาก สีแดงอาจจะไปใส่ยาก แต่สีขาวสีดำเนี่ยมันเป็นสีที่แบบโอ้ ใส่ง่ายมากๆนะครับ ก็มาแล้วนะครับ มาแล้วทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย แล้วก็ไม่ได้มีแค่กางเกงปีกนกนะครับ มีรองเท้าปีกนกมาอีกด้วย รวมไปถึงทรงผมของผู้ชายมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่ากางเกงปีกนกขาวเนี่ย รองเท้าปีกนกขาวเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ วิธีการได้รับเนี่ยมันจะได้ยังไงนะครับ มาเริ่มเลยดีกว่า เริ่มจากกางเกงปีกนกขาวก่อนละกันนะครับ ของผู้หญิงนะครับ นี่อันนี้ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเออมันสวยงามนะครับ ตึงขนาดไหน ชบ นะ นี่ ตัวกางเกงนะครับ ก็เป็นกางเกงทรงกางเกงปีกนกนะครับ ตัวลายจะใช้ลายเป็นลายเดียวกันเลย แต่ว่าต่างกันที่ว่าปกติกางเกงปีกนกเนี่ย ตัวกางเกงเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วลายเนี่ยจะเปลี่ยนไปตาม สีของมัน เช่นกางเกงสีดำลายสี ฟ้าหรือกางเกงสีดำลายสีแดงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะสลับนะครับ กางเกงนี้จะกลายเป็นสีขาว และลายจะกลายเป็นสีดำกับเทาแทน นี่ให้ดูตัวอย่างกางเกง ครับ ส่วนรองเท้านะครับ รองเท้าตัวนี้นะครับ ก็เป็นรองเท้าเหมือนรองเท้าทั่วไปธรรมดาในชีวิตประจำวันนะครับ เป็นรองเท้าแบบ ผ้าใบ แต่ว่าความพิเศษของเขาคือจะมีลายปีกนกอยู่ที่ด้านข้างนะครับ เป็นปีกนกสีดำ นะด้วยความที่รองเท้าเป็นสีขาว แล้วก็ลายสีดำก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะ สามารถเอาไปใส่กับชุดได้เยอะแยะมากมายหลากหลายไม่ต้องกลัวนะครับ ยกตัวอย่างนะ ชุดที่สาวไทยนิยมใส่นะ อย่างตัว กล้ามทองนะก็สามารถใส่ได้อย่าง สวยงามนะครับหรือใครชอบสไตล์แบบ ชุดนี้นะครับก็เข้าเห็นไหม นี่ นี่อันนี้ก็ยังเข้าเลย นะ potential ที่กำลังจะมาให้แลกนะครับ นะอันนี้อันนี้ทองไปเลยนี่จะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ นะครับ นี่ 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 อันนี้ประหลาดไปนิดนึง นี่ นะครับ คือใส่กับชุดได้เยอะมากๆนะครับใส่กับชุดได้เยอะมากๆอย่างที่บอกนะครับสีขาว เข้าไปผสมกับอะไรก็ค่อนข้างง่าย นะ เห็นไหม ใส่ชุดนอนก็ได้นี่ นอนสีขาว อันนี้ไม่เข้าอันนี้ไม่เข้าอย่าอย่าหาทำ นะ อันนี้ก็ไม่เข้าอย่าหาทำอันนี้อันนี้เข้าอยู่ นะครับนี่สวยเลยนะครับแต่พวกแจ็คเก็ตก็ได้นะครับแจ็คเก็ตนี่แจ็คเก็ตปีกนก นะ ชุดนักเรียน อันนี้สีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อันนี้อย่าอย่าหาทำอันนี้โอเคอยู่ นะครับ เยอะนะครับเรียกได้ว่าใส่ได้เยอะนะก็ มีไว้เถิดจะเกิดผล นะ น่ะ เสื้อบอลก็ได้นะครับใส่กับเสื้อบอลก็เข้าเลยนะดูดิเสื้อฮูดก็เข้านะครับเสื้อบอลนี่ของเด็ดเลย คอเต่าอ่าคอเต่าขาวสวยเลยว้าว อ่าเสื้อยืดทั้งหลาย ฟินิกนะเสื้อบอลเสื้อคอเต่าขาวดีกว่าสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นของผู้หญิงนะครับต่อมาตัว ผู้ชายกันบ้างนะครับ ผู้ชายใส่ไว้ที่ใครวะ
Get too close,
ไม่ใช่
and you'll get frostbite.
ใช่ใส่ไว้ที่ใครวะ ใส่ไว้ที่ใครวะใส่ไว้ที่ใครวะ ใส่ไว้ที่ใครวะ
Đêm nay.
It's time for us to reunite.
ดูตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีทรงผมด้วยนะครับขอเปิดทรงผมก่อน แต่พี่ชอบใส่ทรงผมกับสีขาวมากกว่า นะครับตัวทรงผมของ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นทรงผม ระดับสีม่วง นะตัวไหนว่าตัวนี้นะครับชื่อ Wing Haircut นี่ นะครับก็จะเป็นการตัดผมแล้วก็ไถข้างๆเป็นรูปปีกนก นะ แต่พี่ไม่ค่อยชอบทรงนี้ ก็เปลี่ยนกันเป็นทรงเดิมกัน ก็เป็นทรงทรงผมขาวอันเดิมแล้วกันเอาหาไม่เจอทีนี้ เอาเลย น้องบอก พี่อาร์ตของมันเยอะไปไหม เยอะ เมื่อไหร่จะแบบมีวิธีการเลือกง่ายกว่านี้วะ หายอ่ะ นี่ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ทรงผมขาวไปก่อนแล้วกันนะขาวนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเคนะครับสำหรับกางเกงปีกนกขาวผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคล้ายๆของผู้หญิงเหมือนกันเลยก็คือใช้ตัวเบสเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีลายสีดำกับสีเทา นี่ รองเท้านะครับรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบเหมือนกันแต่ว่าของผู้ชายจะเป็นรองเท้าผ้าใบที่ออกแนวแฟชั่นมากกว่าของผู้หญิงจะออกแนวแบบคล้ายๆออกกำลังกายนิดนึงนะครับตัวนี้ เข้าเหมือนกัน นะครับเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าอื่นก็เข้านะครับรองเท้านี้ก็สวย รองเท้าอีกอันหนึ่งที่พี่ค่อนข้างชอบเลยก็คือรองเท้าของจัสตินบีเบอร์ เห็นปะ ใส่แล้วสวยมากนะครับ ซึ่งตัวเสื้อก็อย่างที่บอกไปว่า ใส่ไปเถอะ นะใส่ไปเถอะอยากใส่ได้ใส่ไปเถอะนะเข้ากันหมดนะครับ นี่เป็นยกตัวอย่างนี่ของสไตล์ น้องหมาเสื้อสไตล์น้องหมา นะครับ หรือจะเป็นแบบว่าพวก รอยสัก ทั้งหลายนะครับ สักดำสักอะไรก็ใส่ไปนะครับใส่ชุดจัสตินบีเบอร์ก็เท่นะครับเห็นปะ ใส่รอยสักธรรมดาก็เท่ นะแบบไม่ต้องมี เครื่องอะไรเยอะแยะก็ได้นะครับ บอซี่สเก็ตบอยเท่ปะล่ะ นะครับ หรือจะเป็นพวกเสื้อบอลก็ได้เสื้อบอลยังไงใส่ก็เข้าอยู่แล้วนะครับน้องน่าจะเห็นจากตัวผู้หญิงเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ พวกเสื้อแรงก็ได้อยู่นี่ ทั้งหลาย สักพี่แจ๊สนะครับ นี่ เสื้อบอล สวยงามนะครับสวยงามสมควรมีไว้นะสมควรมีไว้ทีนี้มายังไงนะครับมายังไง มันจะมาในกิจกรรมกาชาตืดๆเหรียญนะครับ ตืดๆเหรียญซึ่งรอบนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า ชุดทั้งหมดนะครับก็จะมีอยู่ในตัวกาชาตืดๆเหรียญเนี่ยนะครับการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยสิบเก้าเพชรแล้วก็ห้าครั้งอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเพชรนะเริ่มสุ่มได้ตั้งแต่วันที่วันที่วันที่ ยี่สิบสอง นะครับถึงวันที่สี่เดือนหน้านะครับก็อยู่ยาวเลยนะครับใครรอเงินเดือนออกสิ้นเดือนก็มีเวลาใครรอเปิดเทอมได้เงินไปก็ยังมีเวลาอยู่นะครับอยู่ถึงวันที่สี่แล้วก็วันแรกนี้จะมีการลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบเก้าเพชรจะเหลือเก้าเพชรแล้วก็จากเจ็ดสิบเก้าเพชรจะเหลือสามสิบเก้าเพชรถ้าจำไม่ผิดนะครับก็คุ้มๆกันไปนะซึ่งของทุกอย่างห้าอย่างไม่ว่าจะเป็นกางเกงปีกนกชายปีกนกหญิง รองเท้าชายรองเท้าหญิงแล้วก็ทรงผมเนี่ยจะอยู่ในตู้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าน้องดวงดีก็หนึ่งที อาจจะได้ปีกนกชายปีกนกหญิงไปเลยก็ได้เก้าเพชรใครจะไปรู้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิด ไม่ได้นะครับไม่ได้ มันจะมีบางอย่างที่อยู่ใน การสะสมเหรียญแต่ว่าบางอย่างก็จะไม่อยู่นะครับบางอย่างก็จะไม่อยู่ซึ่ง การสะสมเหรียญเนี่ยถ้าน้องได้เหรียญแรกนะครับน้องจะปลดล็อกทรงผมผู้ชายเหรียญที่สองปลดล็อกรองเท้ารองเท้าผู้ชาย เหรียญที่สามปลดล็อกอ่าเป็นพิมพ์เขียวของปืน ทอมสันตู้ล่าสุดแล้วก็อันที่สี่นะครับน้องจะปลดล็อกกางเกงผู้หญิง นะครับกางเกงผู้หญิงส่วนที่เหลือนะครับต้องไปสุ่มในตู้เอาเท่านั้นนะครับก็ หวังว่าจะดวงดีนะใครที่บอกพี่ฮะผมไม่มีเงินลดอีกลดอีกลดอีกมีโปรโมชั่นเติมเงินมาด้วยโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้ใครจะไม่เติมนะครับโปรโมชั่นเติมเงินมาสามวันนะครับวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับเริ่มเที่ยงคืนจบห้าทุ่มห้าสิบเก้าเหมือนเดิมนะครับ เติมหนึ่งร้อยเพชรได้เพิ่มหนึ่งร้อยเพชร เติมสี่ร้อยเพชรได้เพิ่มอีกสามร้อยเพชรนะครับสามร้อยบวกหนึ่งร้อยตอนแรกก็จะกลายเป็นสี่ร้อย ก็เหมือนกับน้องเติมหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเติมสี่ร้อยได้สี่ร้อยนะครับ ไม่ใช่เติมหนึ่งร้อย ได้บวกหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยนะสองเท่าหรือว่าเติมสี่ร้อยได้บวกสี่ร้อยก็เป็นแปดร้อยนะครับก็สองเท่าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เติมเงินซะแล้วก็มาสุ่มซะนะครับสำหรับกางเกงตัวนี้ไม่มีไม่ได้แล้วบอกเลยนะ จบ การรีวิวนะครับเหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube นะครับแล้วก็ ไปเจอกันในไลฟ์ได้ถ้าอยากพูดคุยวันนี้ก็บ๊ายบาย ขอบคุณครับไปแล้ว